ถ้าเกิดเราตายไป ก็คงจะมีคนแท็กเฟซ แท็กไอจี แท็กสตอรี่ RIP รักมึงนะเพื่อน แกเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องที่ดีที่สุด เป็นคนรักที่ดีคนหนึ่ง คิดถึงนะ ก็คงอะไรทำนองนี้ แต่ตอนที่เรายังหายใจอยู่ เราแทบจะไม่ได้ยินอะไรแบบนั้นหรอก เราไม่แคร์ ไม่ห่วงความรู้สึกกัน ถ้าเราไม่มีปัญหาอะไรขึ้นมาจริงๆ ผมก็แค่อยากจะบอกว่า ไม่มีใครอยากจากไปเพื่อให้อีกคนนึกถึงหรอก แต่เราอยากให้คนนึกถึงเรา ตอนที่เราหายใจอยู่มากกว่า มีโอกาสได้พูด จงพูด มีโอกาสได้ทำ จงทำ เพราะบางครั้งพรุ่งนี้อาจไม่มีอยู่จริง